สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะคะสู่ช่องของ one Trader นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะโบจะพาพี่ๆทุกท่านเนี่ยมาวิเคราะห์กราฟทองคำนะคะประจำสัปดาห์ที่ หกถึงสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะมาเริ่มต้นกันที่ Time Frame Month กันเลยนะคะสำหรับ Time Frame Month เนี่ยมีแนวต้านนะคะอยู่ใกล้ๆเลยอยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าแปดแปด นั่นเอง ซึ่งในส่วนของกราฟเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะร่วงลงมาหาแนวรับก่อนนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแนวรับใน Time Frame Month เนี่ยจะอยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าสามแปดจุดห้าเก้า นั่นเองค่ะทุกคน ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราลองไปดูใน Time Frame ที่เล็กกว่านี้หน่อยแล้วกันเนาะสำหรับ Time Frame Week ตอนนี้นะคะ Time Frame Week เนี่ยจะมีแนวต้านนะคะอยู่ที่ราคา สองศูนย์หนึ่งห้า ค่ะ และจะมีแนวรับนะคะใกล้ๆเลยอยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าหกสี่ ประมาณนี้นะคะโซนของราคา หนึ่งเก้าหกสี่ ก็คือมีโอกาสที่เขาจะย้อนกลับลงมาหาแนวรับนี้ก่อนได้นะคะ และเดี๋ยวโบนะคะจะย้อนกราฟกลับไปนิดนึงนะคะเหมือนจะเคยเจอเออแนวนี้นะคะสำหรับแนวนี้เนี่ยจะมีราคานะคะอยู่ที่ราคา สองศูนย์สามศูนย์ นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะใน Time Frame Week เนี่ยจะมี สอง แนวต้านด้วยกันนะคะสองแนวต้านนี้เนี่ยจะมีอยู่ที่ราคา สองศูนย์หนึ่งห้า นะคะและ สองศูนย์สามศูนย์ ค่ะ ต่อมาในส่วนของ Time Frame Day นะคะสำหรับ Time Frame Day นี้นะคะจะมีแนวรับใกล้ๆเลยนะคะอยู่ที่ราคาหนึ่งเก้าแปดสอง นั่นเองค่ะ หนึ่งเก้าแปดสองจุดสี่แปด นะคะ อันนี้จะเป็นแนวรับที่มีโซน demand อยู่ด้วยนะคะ ซึ่ง demand นี้เนี่ยเคยถูกใช้แล้วหนึ่งครั้งนะคะทุกคน และอีกโซนหนึ่งนะคะ สวยๆเลยจะอยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูแนวต้านในอดีตกันนิดนึงนะคะซึ่งสำหรับแนวต้านในอดีตตอนนี้เนี่ยจะมีโซน supply นะคะอยู่ที่ราคา สองศูนย์ศูนย์เก้า นั่นเองค่ะโซนประมาณนี้เลยนะคะซึ่งโซนนี้เนี่ยมีโอกาสที่เขาจะขึ้นมาสัมผัสอีกหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็ร่วงได้ค่ะ แล้วก็ในอดีตเนี่ยกราฟเขานะคะจะมีโซนแท่งเขียวแท่งหนึ่งเนาะที่ขึ้นไปสัมผัสนะคะแล้วก็ร่วงเลยนะคะและอีกโซนหนึ่งนะคะที่เป็นแนวต้านสำคัญเลยนะคะจะอยู่ที่ราคา สองศูนย์สี่เก้า นั่นเองค่ะทุกคนราคาประมาณนี้เลยนะคะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองย่อนะคะไปใน time frame ของ สี่ ชั่วโมง time frame ที่เล็กกว่านี้กันหน่อยค่ะ สำหรับ time frame สี่ ชั่วโมงนี้นะคะตอนนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของ pattern ธงมานั่นเองค่ะทุกคนเดี๋ยวโบจะลองตีให้ดูนะคะพี่ๆจะสังเกตเห็นเลยนะคะว่าเขากำลังเป็นสามเหลี่ยมปากปิดนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนสำคัญของ pattern นี้นะคะคือเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะ วิ่ง sideway นะคะแล้วก็รอโอกาสที่เขาจะทำการเบรกนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับการเบรกนี้นะคะ เขาจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงเนี่ยก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึงนะคะ แต่ส่วนตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเราย่อยไปใน time frame ที่เล็กกว่านี้เนี่ย เราจะเริ่มสังเกตเห็นค่ะว่าเขามีพฤติกรรมยังไงนะคะ และมีโอกาสที่เขาเนี่ยจะทำหน้าไหนมากกว่ากันนะคะ sell หรือ buy ดีค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาดูแนวรับแนวต้านของ time frame นี้กันสักหน่อยละกันเนาะสำหรับ time frame นี้นะคะมีแนวรับอยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดจุดห้าสาม ค่ะ และจะมีแนวต้านนะคะอยู่ที่ราคา สองพัน นั่นเองค่ะทุกคนอ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราลองไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงกันบ้างค่ะว่าเขามีพฤติกรรมยังไง สำหรับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เนี่ยในส่วนของแท่งแดงแท่งใหญ่นะคะ ก่อนแท่งล่าสุดเนี่ยมีการเบรกแล้วนะคะทุกคน คือในส่วนตัวเนี่ยโบมองว่านะคะเขามีโอกาสที่จะร่วงก่อนนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะด้วยความที่เราเนี่ยอ่านจาก price action เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีโอกาสที่จะย้อนกลับขึ้นมา retest ที่โซนของเส้นสีฟ้าก็คือโซนของราคา หนึ่งเก้าแปดแปด นั่นเองค่ะ และทำการร่วงต่อนั่นเองค่ะทุกคน แล้วสำหรับแนวต้านนะคะจะมีแนวต้านของ time frame หนึ่งชั่วโมงอยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าเก้าสอง ค่ะ ถ้าเขาหลุดโซนนี้ได้นะคะ เขาก็มีโอกาสที่จะร่วงลงมาเล่นนะคะ ในส่วนของราคา หนึ่งเก้าแปดสอง นั่นเองค่ะ ในส่วนของ time frame ใหญ่นะคะ เขาเนี่ยจะมีโซน demand อยู่ด้านล่างเนาะ ซึ่ง demand ด้านล่างของเขานะคะ อยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าสามแปด เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนตัวนะคะโบมองว่าเขามีโอกาสที่จะย่อลงมาก่อนค่ะ และเหมือนเคยค่ะ แนวรับแนวต้านนี้สามารถใช้ได้ทั้งสัปดาห์เลยนะคะ แนวไหนที่ยังไม่ได้ใช้สามารถใช้ได้ค่ะ และหลังจากนี้นะคะ เราลองไปดูข่าวกันว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะ